ไอชิบมั้งนี่แย่ไม่ รีมิกนี่มันยากเลย แต่เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลด Audacity มา เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดกันละกันนะ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปเอาเพลงมา ผมจะเอาเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะฮะ ลากแม่งมา เมื่อเราได้มาแล้วกด Ctrl A นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราเข้าไปเลือกที่ Effect ครับ เลือกชั้น ไอ้นี่ชั้นสองอันเนี้ยชั้น pitch กับชั้น speed เราเลือกชั้น pitch ก่อน สัก30 46พอนะ46พอดูนะมันจะเป็นยังไงนะถ้า46
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวที่เหน็บหนาว
เนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาเพิ่มความเร็วนะครับ เรามาเพิ่มความเร็ว ไปที่ชั้น speed ครับ เลือกสัก16 14พอนะไม่ต้องเอาถึง16 12ถึง14นะ เพราะว่าถ้าเราเอาเยอะเนี่ยมันจะแบบจบเร็วมาก
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่
เนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะ เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ นี่แป๊บนึงครับผมขอตรวจ โอเคก็ไม่มีอะไรผิดพลาด ก็ไปที่ไฟล์ครับเวลาเราจะเซฟนะ แล้วเวลาเราต้องการจะเซฟไปที่ไฟล์เลือก export นะ แล้วก็เลือกอันนี้อยู่ต่อเลยเป็นไงก็มันจะเขียนที่ชื่อเพลงให้เราไว้แล้วก็เซฟไปอันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรจบโอเคไป ขอดูว่ามันจะเซฟไปเราปั๊บเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเราจะได้อัลบั้มเพลงมาแล้วสามารถเอาไปเล่นใน YouTube ได้ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา ลง YouTube คือว่าวิธีการเอาลง YouTube เนี่ย เราต้องเอาใส่ภาพลงไปด้วย อย่างที่เราจะใช้แต่งใส่ภาพก็คือ Camtasia Studio 8 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะ ใส่ภาพให้เรา เราจะสามารถเอาภาพไหนก็ได้ใส่ไป เดี๋ยวผมจะหาภาพนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะหาภาพที่แบบแจ่มๆนะฮะ เอาภาพนี้ดีกว่า เราก็ไปที่ดูภาพต้นฉบับแล้วเราบันทึกเลือกรูปภาพอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไปที่นี้เรียบร้อยก็ลองเปิดดู รอแม่งมันรันแป๊บนึง แล้วก็ไปที่ไฟล์ new project นะ new project เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ เดี๋ยวมันโอเคครับเราก็เอาภาพเนี่ย ภาพที่เราต้องการ เอารูปเอาเพลง ก่อน เอาเพลงยัดมาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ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 แม่งก็จะรันให้เรา นี่ดูนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการท่อนไหนเราก็สามารถตัดเอาได้อะเนี่ยตัดเอา แบบ คลิกขวาคัดไปนะ ครับ เนี่ยมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาเอาภาพใส่ครับ ภาพนี้เลย จัดภาพลงมา แล้วก็เราก็เลือกเอาเลยครับว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ก็เอาตามขนาดนี้แล้วกัน นี่ ภาพมันก็จะใหญ่นะฮะ เพราะว่าเราได้ทำการเซฟแบบนั้นแล้วมันก็จะทำให้ใหญ่ ภาพมันจะใหญ่ขึ้น โอเคนะฮะเมื่อใส่ภาพเสร็จแล้วแต่ทีนี้ครับเราต้องมาแต่งอะไรนิดนึง นะครับ นี้เราก็ต้อง ทำให้มันแบบ เราต้องมาแต่งให้มันสวยๆสักหน่อย เดี๋ยว อันนี้ผมขอเปลี่ยนจากหน้านี้เป็นอย่างนี้นะ คือถ้ามันไม่ต้องแต่ง อย่างนี้แหละ นี่ครับก็ทีนี้มาถึงวิธีการเซฟใช่ไหมครับให้ไปเลือกที่ Product นะฮะ แล้วก็เลือกMP4 อะไรก็ได้ อันนี้ผมก็จะเลือกเกิน800เอ้ย400คูณ480นะ MP4 อะไร video player อะไรก็อันนี้ก็คือปกติของมันนั่นแหละนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปปรับ720อะไรหรอกเพราะว่ามันจะนานนะครับเวลาอัพ นี่ก็ เปลี่ยน นี่ครับ เนี่ยเวลาอัพโหลดเนี่ยถ้ารอ720มันจะนานนะครับเวลาอัพโหลดตรงนี้มันนานมากนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปดูตอนนี้แม่งโหลดเสร็จไปแล้วกันเพราะผู้ชมจะ อดใจรอไม่ไหวนะครับ นี่ครับมันก็จะทำการเซฟไฟล์เสร็จแล้วแล้วก็เลือก finish ไป แค่นี้นะก็สำหรับวิธีการ ทำ นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามได้ข้างล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอบให้นะครับ แล้วผมก็จะทิ้งเว็บจะทิ้ง Facebook ไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ